ในประเทศไทยเนี่ย คนหนึ่งที่ผมยังไม่เคยปะมือเลย
อืม ใครอ่ะ
หมอปลานี่แหละ
อ๋อ
หมอปลาหมอสัมภเวสีเนี่ย
จะไปคุยกันเรื่องอะไรทุบศาล
นะ ผมอยากคุยกับแกหน่อย
อืม
คือผมมีเรื่องคาใจกับแกหลายเรื่องนะ
อืมครับ
แกเป็นคนพานายพลเนี่ยไปเจอทนายตั้มนะ
เหรอ
ได้ให้มาฟ้องผมนะ
เหรอเอาทำไมทำงั้นอ่ะ
นักข่าวช่องหนึ่งจ้างผม
อ่า
แต่ผมไม่รับตังค์
จริงๆพลเนี่ยไม่รู้จักตั้มนะ
อืม อืม
แต่หมอปลาเป็นคนพาพลไปเจอตั้มนะ
โอ
แล้วก็มายืนหน้าศาลแถลงโอ้โห
้ ยืนกันหลายคนนะ
สง่าราศี
มีใครบ้างอ่ะ
ผมจำได้นะวันนั้นนะเอ่ยชื่อเลย
เออเออเออ
มีรัชพล
อืม
มีรณรงค์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม เจมส์
เจมส์
เออ
มีตั้ม
ตั้มเกิดผลไหม
อุปริยะผมไม่แน่ใจ
เหรออืม
แล้วก็มี โนบิตะถ้าผมจำไม่ผิดนะมีโนบิตะคนหนึ่ง
เหรอ อืม
แล้วก็มีใครว่า
อืม
มีหมอปลาเมียหมอปลา
อืมอืมครบเลยนะยืนกันนะ
ครบเลยวันนั้นยืน9 คนอ่ะ
แล้ววันนี้ไปไหนหมดอ่ะ
วันนี้หายมาแล้ว
นี่เหลือแต่ใครอะ
เหลือคนเดียว
ทนาย
เห
นายตั้ม
ลือตั้มกับพลละ
เออเอ๊ะ
แต่นี่คือสาเหตุที่ผมโดนฟ้องเนี่ย
อืม
หมอปลานะผมอยากคุยกับแกมาก
เออ
คือผมกล้าผมบอกพี่หนุ่มกรรชัยนะ
อืม
เอาหมอปลามาดีเบตกับผมผ่านรายการผมกระแสหน่อย
อืม อยากจะปรับใจปรับ
อยากจะคุย
คุยกัน
กันเพราะว่าหนึ่งผมมีเรื่องคาใจกับแกหลายเรื่อง
อืม อืม
แกเป็นคนการันตีนะ
อืม
ว่าถ้าคนผิดเนี่ยแกจะโฉนด10
อืม
ล้านมาประกันตัว
เหรอโอ้
แกการันตีเลยว่าพลไม่ใช่คนร้าย
อืม
ผมจำได้เลย
อืม
แกเป็นคนการันตี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมถึงอยากดีเบตกับแกมากเลย
ครับ
นะแต่แกไม่ยอมมาสักที
ทำไมก็ติดธุระมั้ง
แกบอกว่าแกติดไปทุบอะไรของแกเนี่ย
อืม
แต่จริงๆคือก็คุยกัน แบบ
ครับ
พี่น้องอยากดีเบตกันบางอย่างที่เรามีคำถามคาใจ
เออ อืม ครับ
เราอยากดีเบตเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าอยากจะไป
ไม่ได้โกรธแค้นเลย
ทำให้ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเพียงแต่ว่า
ครับ
อยากจะถามบางเรื่องว่าวันไหนทำไมตอนนั้นทำไมคิดแบบนั้น
อืม เออ
แต่ทำไมตอนนั้นคิดแบบนั้นนะ
อืม
เอาอย่างนี้ เริ่มแรกเลยคุณไปยุ่งกับลุงพลทำไม
ผมไม่ได้ไปยุ่งพี่ คือผมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งโทรปรึกษาผม
อ่า อ่า
ให้ผมลงพื้นที่ แล้วก็นักข่าวช่องหนึ่งจ้างผม
อ่า อ่า
แต่ผมไม่รับตังค์ผมว่าผมไปช่วยพี่ผมไม่รับตังค์
อืม อืมแล้วถ้าเกิดอย่างพี่อุ๊บวิริยะล่ะ ตอนแรกเห็นรวมทีมกันนี่
พี่อุ ก็คุยประจำฮะส่วนมากเขาสนิทกับเมียผม
เออ
คุณต้องไปศึกษาข่าวเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นดูช่องอมรินทร์นี่แหละเพราะพี่พุทธก็โดนเยอะ ช่องอมรินทร์โดนเยอะที่สุดเลย
จะไม่โดนเยอะได้ยังไง
โอ้โหช่องพี่พุทธโดนเยอะ
อยากคุยจริงๆอยากคุยแบบไม่มีอะไรหรอกก็คือ
อืม อืม
ปกติ ก็รู้ๆกันอยู่